นี่ครับ ดอกรักสีม่วง อุ้ยสวยสวย นี่ค่ะ
เออ เออเหม็นไหม
เมื่อกี้
ไม่ค่อยเหม็นค่ะ
<laughs> หอมดิ
ตัวใหญ่
โอ้นี่อู้ตัวใหญ่อู้อู้อู้ดิ้นแรงเลย ยังไงอันปัด
สองตัว
สองตัวแล้ว อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี จ่าศิวะด้วยครับวันนี้จ่าศิวะกับน้องปันปันแล้วก็น้องลูกปัดนะครับมาทำอะไรลูก
มา
มาดักตุ้มปลาไหลค่ะ
กับตุ้มอะไรค่ะ
วันนี้เหยื่อพ่อเป็นอะไรบ้าง
มีไส้เดือนแล้วก็ขี้ปลาทูค่ะ
มีเดือน
อ่าวันนี้ผมจะใช้นะครับไส้เดือนนะครับที่เหลือมาจากการปักเบ็ดครับแล้วก็ดินที่ อ่าใส่มากับไส้เดือนนะครับนะครับเดี๋ยวเอาใส่นี่เดี๋ยวจะให้ไปดูวิธีใส่เหยื่อครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้นะครับเหยื่อที่ผมจะใช้ก็นี่ครับ ตัวนี้เป็นไส้เดือนนะครับไส้เดือนผมสับผสมกับดิน ดินที่ใส่ไปกับไส้เดือนนะครับมันจะมีกลิ่น กลิ่นเน่าๆของไส้เดือนตายนะครับแล้วผมก็จะซับไส้เดือนผสมดินเนี่ยนั่น อันนี้ก็ขี้ปลาทูครับ
ยีมันคืออะไรอะพ่อ
ขี้ปลาทูครับป้าแจ๊ดเอามาให้ลูก
ขี้มันกินได้ไหมพ่อ
ก็ กินไม่ได้มั้ง
เอ้า แล้วพ่อมาดักปลาทำไมอะ
พ่อมาดักปลาไง ก็มาดักปลาไม่ได้เอามากิน อุ้ย นี่เดี๋ยวเอาใส่ตุ้ม ไปซิปหลังแบ่งใส่ก่อนเดี๋ยวพ่อแบ่งใส่ก่อน ฝนก็มาแล้วครับลูกๆก็มาด้วยเอาลูกๆหลบฝนก่อนไปหลบฝนก่อนไปลูกไป
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อใส่เองนี่เอา ใส่งี้เลยครับ นี่แต่ละหลังผมก็จะใส่นี่แล้วก็เอานี่ ขี่ไส้เดือนนี่ปั้นเข้าไปด้วยครับอืม เพื่อเรียกป๋าจังหน่อยครับ
เปิดไหมเปิดขึ้นเลย
อ่ะ สูตรผสม เนาะ เพื่อเพื่อจะหมาน
อ่า
เดี๋ยวเตรียมเหยื่อแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกคนไปใส่ตุ่มกันครับ มาเด็กๆเดินมาลูก
ไม่ต้องใส่รองเท้าบูทหรอกเนาะ
ไม่ต้องใส่แล้วลูกฝนจะมาแล้วลูก
โอเค ว้าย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 
ปันเยอะเวอร์ หลังแรกครับหลังแรก
มัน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 
ใส่ไปข้างทางนี้เลยนะครับ ข้างทางไม่พอข้างท่อเขาด้วย น้ำก็ไม่ค่อยมีเลยครับโคราช แห้งๆนี่ขนาดคลองนี่เคยน้ำไหลนะครับมาหลบนี่น้ำแห้งมากเลย
ไหนพ่อบอกไม่มีน้ำไหมครับพวกหนูโดนฝนจนเปียกแล้วเนี่ย
เออ
น้ำไม่เยอะตรง
น้ำมันมีแต่มันมีน้อยลูก
อืม
นู่น
คนมาแล้ว มันยังไม่โดนหนูสักหยด
เสียงฝนมาแล้วลูกไปเข้าเข้ารถไปเดี๋ยวพ่อเดินดักไป
มันยังไม่โดนหนูเลยโอ๊ย
ฝน
หมูเม็ดใหญ่ด้วย
ไม่ต้องรอให้มันโดนก็ได้ลูกเดี๋ยวไม่สบายไป ไปก่อนลูกไป มันหยุดตกแล้วลูก
ฮะพ่อ
มันหยุดตกแล้วลูก
เอา อะไรนี่ มันเป็นอะไรอย่างนี่ ลงไปก็ตกก็ลงไป
ฝนก็มามาหยุดหยุดครับพอลูกสาวลงมาฝนก็ตกครับพอลูกสาวขึ้นรถฝนก็หยุดครับ
โอ้ยไม่ต้องพวกหนูแน่เลย
<laughs> เอาเดี๋ยวไปดักต่อไป มาอีกหลังหนึ่งก็จะมาใส่ไว้ได้นี่ อืม
ทำไมพ่อต้องใส่ใกล้ดอกรัก ดอก
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ใกล้ดอกรักค่ะ
นั่นไงคะดอกรัก
โอเค
คลองมันอยู่ใกล้ดอกรัก
โอ้ลูกโอ้ โอ้ว่าลูกลูกโอ้ทำไมเหยียบลงไปลึกครับ
สองรอบแล้วนะคะ นี่ดอกรักต้นดอกสรัก
สะฝั่งมันชันมากเลยครับ โอ้ยากระรุก
ต้นดอก
แม่ลึกท่วมตุ่มไปแล้ววะนี่ ไม่ใช่ใส่ตุ่มไว้พรุ่งนี้มาฝนตกน้ำท่วมตุ่มหายหมดเนาะ
ใช่พ่อ นี่ครับดอกรักสีม่วง แถวบ้านเรามีแต่ดอกรักสีขาวนะพ่อ
อืมอืม
นี่นะเล่นได้ด้วย แปะ แล้วก็เปิดออกมาได้ด้วย แต่ว่าให้มันรอบานสีมันจะเข้มกว่าแต่ถ้าเราเปิดเองสีมันจะไม่เข้ม
ฝั่งมันชันวางยากยาก
เพราะว่ามันเพิ่งเปิดมา อุ้ยสวยสวย อุ้ยตาย
ตุ๊บอ่ะลูกปัดช่วยพ่อหน่อย อ่ะไปขึ้นได้แล้วไป เดี๋ยวเราไปใส่ตรงนู้นอีกสักหลังหนึ่งไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเอาตุ้มมาให้พ่อหลังหนึ่งหน่อยไป
โอเคครับ
พี่ลูกปัดตัวใหญ่กว่าหนูไปปัดไปเลย
อะไรอ่ะ
พ่อ
ค่ะ
หนูลงไปยังไงอ่ะ
<laughs> มันลกลงไม่ต้องลงมาค่ะเดี๋ยวให้พี่ปัดพาถือไม้พ่อนี่
นี่ไง โอ้โห
นี่นะครับหมายของเราเห็นไหมครับแต่ว่าน้ำแห้งมากเลยครับ ผมจะให้ดูก็ได้นี่ นี่ครับในนานี่ไม่มีน้ำเลยนะครับนี่ โอ้ในโคราชช่วงนี้หาน้ำยากมากเลยครับจะปักเบ็ดก็ไม่ได้เลยมาใส่ตุ่มแล้วครับจ่าชีวะ นี่เอานี่ ให้ดูก็ได้ครับไม่มีน้ำเลยครับ นี่หมาย ผมจะใส่ปลาไหลนี่แหละในป่าบอนนี่แหละสองหลังมาเดินมาเลยลูกลุยมา นู่นนะครับที่จอดรถให้ลูกสาวเอามาให้ ยังไง ไม่ไม่กลัวคันมั้งใส่เกงขายาวมาแล้ว
พ่อนี่ค่ะ
เออ เออเหม็นไหม
พ่อคะ เมื่อกี้หนูเดิน
ไม่ค่อยเหม็นค่ะ
<laughs> หอมหอมเลยใช่ไหม
มันเหมือนปลาทู
พ่อ เมื่อกี้หนูเดินหนูเดินจะลงไปหาใบบัวแล้วทีนี้หนูก็สะดุดตรงนี้
อ๋อเหมือนปลาทู ค่ะ
มันลึก
อืม หลังนี่ใส่ไว้นี่แหละ ชายกอบอลนี่แหละว่าจะมุดเข้าไปมันจะยากโพดเนาะครับเนาะ <laughs> เอามันใจชายปลาบอลนี่ครับ แต่ว่าใส่ไปเตียนโพดมันก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นก็เอาไปหาย แต่ว่าจะใส่ลูกเพิดก็ขี้ข้านแหวกครับ โอ้ อันนี้แหละอ้าว อยู่โคนหลายๆอยู่หรอกตรงนี้เอา โอ้สวยอยู่ครับตรงนี้ ไม่แน่เด้พรุ่งนี้เช้าตรงนี้ผมว่ามีตัวนะครับ ถ้ามันกินจะเจอกันนะครับนี่ เอาเออนะลำจะดีหมดแล้ว อืม อาลาทะมึมเนี่ยนะเนาะ อืม ตรงนี้แหละครับที่ผมมาใส่ปีที่แล้วในตัวใหญ่ครับปีนี้จ่าศิวะยังไม่ได้มาสักทีเลยนะครับแถวนี้ ครั้งนี้มาครั้งแรกเลยครับ ดินมันก้อนแข็งพด ดันจะตุ่มดีหมด ไปครับก็คงจะพาชม วิวชมบรรยากาศประมาณนี้แหละครับบรรยากาศการใส่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวรอมาลุ้นในกันพรุ่งนี้นะครับเนาะ
มีร่มมีร่มด้วยค่ะร่มดีมากว้าวว้าย สวยไหมเอาอันใหม่ไหมพี่มันเล็กไป
นั่นแหละตรงนั้นเต็มเลย
เนี่ยอันหนูว่าจะเอาอันใหญ่ๆแต่มันไม่มี อันใหญ่ไหม
ฮะ
เอาอันใหญ่ไหม
เกือบหลับแต่กลับมาได้ค่ะเพราะเมื่อกี้
เกือบหลับอะไร
เกือบตกค่ะ
ตกอะไรครับ
ตกตกตกใส่ทุ่งนาค่ะ
นี่ขนาดบูทขอบขอบชั้นขนาด โอ้
เนี่ย <laughs> เหมือนกบ
ไม่
เหมือนกบเลย
เหมือนกบอะไรอีกลูกสาวหัวเราะอะไรอีก
อุ้ยพ่อ พ่อ
แกลูก
เมื่อกี้หนูดึงใบบัวเล่นๆนะคะแล้วหนูได้ยินเสียงอะไรตีไม่รู้
ปลาตี
โอ้ย
ปลาตีปลาตี
ปลาอะไรตีละลูก
ไม่รู้ค่ะน่าจะปลา
กำลังแย่งอาหารกันค่ะก็เลยตีกัน
น่าจะเป็นปลากระตุกกระติกนะคะ
บูทพอจะจมแล้ว
แปลว่าน้ำลึกใช่ไหมคะ
น่าจะลึกอ่ะ
หรือโคลนกิน
หนูคิดว่าโคนกินพ่อ คนนะคะกินพ่อ
ขอบมันลึกนะลูก
อะปัด
ขอบมันชัน
เออพี่ลูกปัด
ฮะ
เอาใบบัวมันดึงยากอ่ะเอาต้นกล้วยดีไหม
ไป
<laughs> วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่เจียวกินค่ะ ถ้าถามว่ามีกระทะไหมนะคะเรามีกระทะค่ะ
ไม่ใช่
แทมแทม กระทะ
แล้วไข่อ่ะ
ไข่ไม่มีค่ะ
ไม่ ลืมเอามานะคะเราก็จะทำเป็นเอออะไรนะ
ใช่
อันเนี้ยไอไก่สีเขียวทอดดีไหม ไก่สีเขียว
แล้วก็จะหยิบ นี่นะคะเป็นไก่ทอด
อ่ะ
นี่ไก่ทอดนะคะแล้วเราก็เอาไปทอดใส่น้ำมันเลยนะคะแต่ว่าเราไม่มีน้ำมันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำมันให้ตามมานี่ตามมาเอากล้องตามมา เดี๋ยวพาไปหยิบน้ำมันนะครับ อุ้ยน้ำมันอยู่ทางนี้นะ น้ำมันอยู่ทางนี้ว้าย น้ำมันอยู่ทางนี้ตอนแรกเราไปหยิบน้ำมันอยู่นะ น้ำมันอยู่ไหมเจ้ายังอยู่ไหม เจ้ายังอยู่ให้ไหมอ๋ออยู่ มาสิจะพาไปดูน้ำมันของ คัปโปะนะครับ ก็จะมีใบบัวนะคะแล้วฝนมันก็ตกน้ำมันก็เลยอยู่ บนใบบัวเนี่ยนะมันจะ
ไหนพี่ขอตักหน่อย
นี่เราต้องค่อยๆย้ายนะ ว้าย เอ้ยคัปโปะ ไหนดูซิอันไหนมีใบบัว
มา เราได้น้ำมันแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวพี่ปัดเล่นตรงนี้แหละ
จาก น้ำมันจากธรรมชาตินะคะ
อุ้ยพี่ลูกปัดไก่ทอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อุ้ยแล้วมันจะไปหยิบยังไงวะ เออไอสีน้ำตาลอะเนี่ยไอ
เราก็จะ
ไก่ทอด
เราก็จะมาทำการทอดไข่กันเลยค่ะ นี่นะคะไก่ใส่เข้าไปปื้อทอดก่อนนะคะติ๊ดติ๊ดนี่นะคะทอดไข่ได้แล้วค่ะ
ไก่ ไก่ พี่ลูกปลาหนูขอเล่นบ้างอ่ะน้ำก่อนนะ
เราก็จะพาทุกคนมาชมวิวธรรมชาตินะคะ นี่นะคะเราก็พามาดูน้องปันปัน นะแล้วพ่อเรากำลังอันนี้อยู่นะคะปักเอ้ยดักตุ้มปลาไหลอยู่
พ่อยังไม่รู้ตัวนะคะว่าพวกเราเอาคลิปมาถ่าย โอ้
ไหน
นู่นอ่ะ
ปู
<laughs> โอ้
นี่ไงปูปูก็หลายหลายน้ำมันแห้งลูกน้ำมันแห้งที่นี่ปูเออขึ้นหาที่อยู่ไปไปดูรังแรกกัน สวัสดี
โอ้ตาย
สวัสดีตอนเช้าๆครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูตุ่มกันครับ
มาเดี๋ยวต้องให้
เมื่อ คืนกับฝนลินเมื่อคืนปลาหลายเลยครับในนี่น่ะเสียงจ๊อบแจ๊บเลยเนี่ย นี่นี่นี่ดูอ่ะ อ่ะมาดูรังแรกกันครับ
ไม่ติด
โอ้ เงียบกริบเลยครับ <laughs> เนี่ยครับลองเหยื่อขึ้นกันครับนะ พอดี คนที่เขาทำงานกับแฟนน่ะเขาทำปลาทูขายครับ ใช่ลองเอาเหยื่อมาใส่ครับ เอาวางไว้นี่ก่อนไปไปดูหลังสอง
ได้จ้า
น้ำมันแห้งหลายครั้งเนาะ
น้ำมันไม่มีไหลมาทางนี้น่ะ
นั่นดิ มันแห้งมันจะ ผมจนว่าเอ๊ะมันจะมีปลาเข่าไหม แห้งคัก
แห้งคักแห้ง
แห้งโพด
มันมีของแต่น้ำมันไม่ไหลมา
ครับ หลังที่สองครับหลังที่สองนะครับท่านผู้ชม เอาหลังสองมีตัวอยู่ครับ
อ้าวนี่เหรอ
นี่
โอ้
เอาได้เข่าอยู่ครับน่ะ ใส่สวยอยู่ครับ
ตัวหนึ่งละ
เหมือนงูเลย
หาตัวหนึ่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวเอาเหยื่อเทก่อนหนูจับตั้งไว้ให้พ่อก่อน ใส่แค่สิบหลังครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ถ้า
อุ้ยมีจิ้งจกด้วยเหรอไอตัวเล็กๆอะ
เออจิ้งจกตั้งแต่มันติดมากับตุ้มหนู เอาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา ฮะไปดูหลังสามกันครับ
ปีนี้ยังไม่ได้ด่าเลย
ปีนี้ยังไม่ได้ดักเลยเพิ่งจะมาเอ้ามีตัวครับมีตัว นี่อู้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวนี้อู้ตัวใหญ่อู้อู้อู้ดิ้นแรงเลย ยังไงอันปัด
สองตัว
สองตัวแล้ว เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ได้สองตัวแล้วสองตัวติดเลย
ไป
เออเออ เออ
ไปท่านผู้ชมไปดูหลังที่สี่กันครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออหลังนี้เงียบครับหลังนี้แห้ว <laughs> หลังที่ห้า
ได้ไหม โอ้ พ่อมันมันยังตามมาเลย
เงียบ
เห็นไหม
ไม่มี หลังที่ห้าเงียบครับ
ได้แค่สองแล้ว
ไปมองเขาทำไมลูกเขามาดักป่าไหมนี่
<laughs> ดุไหมครับนะ
มันอยากกินปลาหรือเปล่า
ว่าไม่กินดอกไก่มันยังไม่กินเลย
นี่ โอ
อ้อม้
เงียบเลย
อันนั้น
เงียบเลยครับหลังหลังหลังเงียบเลย
วันนั้นผมใส่เบ็ดสิบเอ็ดหลัง
นี่ติดไหมครับ
ได้ปลาไหลเจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลเลยนะ ใส่แถวไหน
นั่นดิ
ข้างหลังนั่นนะโอ้แต่ก่อนมันเป็นในป่านะนั่นนั่นเดี๋ย
ปลาทูบนะ
ป่าทูบนะครับ คือผมกับ
ผมไม่ค่อยมีเวลาไหมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะใส่
คือผมก็เคยขอป่านะแกไปใส่ตะกี้นั่นแหละที่นาแกอยู่นั่นนะ
เรื่อยๆ
นั่นแหละ
ก็ไปใส่เผื่อใครเขาจะหวง
ครับ บางทีพอเองเห็นบ้านเองเห็นอะไรก็เกรงใจคนดิ
เว้ยไม่อยากดอก
ครับ ครับ
แต่อีนี่กลางวันไม่ไปดอกหมาหลับแขกแต่วันขึ้นเดี๋ยวเขามา
สิบเอ็ดโลเลยนี่โอ้เจ็ดโลเลยนี่
เจ็ดโล ทำแล้วนะนี่
ครับ <laughs> มันจะพอปะไม่อีกจักตัวไหมนี่ ดูอะเงียบปิดเลยไหม โอ้เงียบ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  น้ำมันแห้งหลายโพดแล้วเนาะ
ไม่ใช่ดอกมัน ยามันหลกโผด
ครับ
มันไม่มีค่อยเขาเหยื่อเอง
ครับ อืม แม่นอยู่ดอก ไปปันปันเดินได้ไหมลูก
มาตัวเล็กมาไอ้เขาเนี่ยนะ
<laughs>
แทงเรียนเนี่ย
ทำนาสงสัยดีขนาดเนาะดู
โอ้ยหูมันเรดาร์หรือยัง
อืม มาก็ค่ำก็คืนนี่ที่จะเห่าดีข้างเนาะ
นี่เห่า
ไม่มีเห่าเลยใช่ไหมวิ่งใส่เลยใช่ไหม
เห่า กัดเลยแต่ว่าวันนี่ว่าหลับแขก
ครับ
น่ะเป็นลูกจ้า
โอ้ย
โอ้เบาวิวเลย <laughs> โอ้ก็ทำไมเงียบหมดนู่นคือคืออยู่สองสามหลังแรกครับ โอ้ได้สองตัว ดูหลังๆมาเงียบหมดเลย
ได้ปู
เออได้ปูเลยลูกเดี๋ยวไปผสมก็อยู่บ้าน
ฟันก็เอาจัดไปจับเอาขึ้นมันเดี๋ยวเราดองไว้ไปเช้า
ครับ
บ้าน กู
ปูมันมากินแทนปลา
อ่ะ ไป
ทำไมสงสัยอะไรกัน สงสัยอะไร
ไป
มันหาปลาเนี่ย
เหลือ เหลืออีกสองหลัง
เอาเป็ดหลักแล้วเหรอ
อืม เหลืออีกสองหลังไป
ตัวไอ
สงสัยเด็กหน่อยใส่หมวก
ดู สงสัยวิ่งตุ๊บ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 อยู่ จ้องดูดู นี่
ออกก็ได้
อีกสองหลังจะได้อีกแต้มไหมเนาะ
มันงงเลยนี่ยังใส่หมวกอยู่เลย
สงสัยเนาะ
เออ <laughs> โอ้แห้วจริงๆครับวันนี้ แห้วคักแห้วคัก เงียบ เหมือนนาว่าแหละครับ
ไหว
ถ้าน้ำใหม่ๆเนาะ
น้ำไม่ไหมน้ำไหลตลอดไฟนี่อยู่
อืมถ้าน้ำใหม่ๆนะครับ
น้ำยามันเน่า
อันนี้น้ำมันเก่ายาเน่าด้วย มาหลังสุดท้าย ไปดูหลังสุดท้ายครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ปกติมาแถวนี้ก็น้ำไหลอยู่แต่ว่า ปีนี้เนาะ ไม่มี น้ำแห้งมา หลังสุดท้ายเป็นไง เอาโอ้หลังสุดท้ายได้โอ้
โอ้
ไอ้ใส่ใหญ่อยู่ครับ บิ๊กเลย
ตัวหมานอยู่
โอ้
ได้สามตัว
เออ โอ้ยังใหญ่ด้วยนี่ <laughs>
ได้สามตัว
เอาปันปันจับไว้ให้พ่อก่อนนะเดี๋ยวพ่อเหยื่อเททิ้งก่อน อืม โอ้ได้ใหญ่พ่อ พอได้ได้พัดเพชรอยู่ครับ อ่ะอย่าไปเขย่ามันดิเดี๋ยวมันกระโดดหามือนะ
น่ะ
ครับ
นี่ซ่อนกับใคร
อ๋อของของนั่นก็ใส่
นี่หลายเลยซ่อนนี่ก็ได้
ครับครับครับเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดู
เนี่ยซ่อนนี่
อาม่า
เดี๋ยวไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะลองมาใส่ครับน่ะ
ซ่อนนี่อะไรพ่ออะไรอยู่
ครับครับ ไอ้สำคัญพอเห็นหมาเห็นอะไรผมก็ไม่กล้าจะเข้านะ
อืมหมาผมไม่อยากผมที่บ้านบ้านแล้วมา
<laughs> ไม่ใช่ไอ้คลองฝั่งนู้นไอ้ที่มันเป็นคลองยาวไปนู่นก็ใส่ไปได้หรอกมั้งแต่มันก็จะ
ได้เมื่อราคาก็จะหวง
แต่ว่าสำคัญก็คือน้ำมันไม่ค่อยมาแล้วนี่แหละกลิ่นยามันแรงนี่แหละ
แม่น
ขนาดแหวกไปเมื่อวานนี่โอ้โหกลิ่นยาเน่าเหม็นกรุบเลย
มันชอบเล่นก็เด็กหน่อยมันเนี่ย
<laughs> เอาไปแล้วครับ
ครับ
รีบไปทำงานเดี๋ยวผมกลับบ้านทำงานเลยครับ ไปลุกไป
ตาย
ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเผื่อวันหลังแวะมาเล่นได้ไหมครับ ครับครับ เอาหยิบให้พ่อหน่อย หลังที่เก้า ไปหลังสุดท้ายไป
ไป ตกนาตกนาซะเนาะ
ไปหลังสุดท้ายหยิบให้พ่อ
พ่อมีปลาปลาตัวเล็ก
เออไม่ปลาซิวเหรอ
มันคือปลาอะไรอ่ะ
ไป มาไปเร็วอ่าเหมือนที่จ่าศิวะเคยบอกเลยครับที่เคยถามทุกคนไปนะครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับทำไมมันชอบไปติดอยู่หลังสุดท้าย <laughs> เพราะว่าหลังสุดท้ายนี่ส่วนมากเราจะเลือกหมายที่แบบว่าเออไหนๆก็หลังสุดท้ายแล้วนี่แหละจุดสวยแล้วหมายสวยแล้วนี่ ก็มันก็เลยชอบติดแต่หลังสุดท้ายครับ <laughs> เอาเดี๋ยวมาดูครับนี่ผลงาน โอ้สามแต้มแต่ว่า ได้ไม่หลายแล้วครับแต่ว่าได้ใหญ่ๆอยู่นี่
อันนี้อันนี้เป็นของหลังสุดท้ายแน่ๆเลย
โอ้โหนี่สามแต้มแต่ว่าใหญ่ๆนี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ก็ไม่น้อยนาเลยครับนี่ ป๊าดตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับนี่ตัวนี้น่าจะหลังหลังแรกเนาะลุงเนาะ
อันไม่อันนี้หลังที
หลัง่ที่สองอ่ะหลังที่สองนี่
อันอันนี้หลังสุดอันนี้หลังที่สิบอันนี้หลังที่สาม
หลังที่สองนี่อยู่ข้างๆกอบัวที่โอ้ยไม่ใช่กอบอนที่ผมถ่ายดูเมื่อวานเลยครับนี่ อันนี้หลังที่สองโอ้มีตัวครับ อันนี้หลังที่สามอืม
อันนี้หลังที่สิบ
อืมแล้วก็หลังที่สิบ
หลังที่สิบใหญ่มากใหญ่จนแบบต้อง
เออ ช่วงคลองนะครับมันจะมีเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็มีท่อผ่านนะครับนี่ช่วงแรกนี่สามหลังแรกนี่ได้สองตัวครับช่วงสองนั้น ไม่ได้เลยครับ ช่วงสองเราใส่ไป เอ่อหกหลังเลยครับหกหลังไม่ได้สักตัวแล้วก็ช่วงไอ้หลังสุดท้ายนะใส่ไปหลังเดียวครับ
พ่อ มีปูติดมาด้วย
จ้าลูกจ้าปล่อยมันไว้นั่นเลยลูก ช่วงสุดท้ายนั่นอันนั้นเลยครับใส่ไว้หลังเดียวคือได้หลังหนึ่งคลองมันมีเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับแล้วเขาก็จะมีเนี่ย ทางตัดเข่ามาอย่างเงี้ยครับโอ้โห โซนช่วงสุดท้ายใส่ไว้หลังเดียวได้แต่ช่องกลางเนี่ยหกหลังเลยครับไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้
เฮ้ยชอบ
นะครับก็ นี่แหละครับสำหรับ วันนี้ตุ่มปลาไหล อ๋อมาใส่อย่างหน่อยก็ไม่แห้วอย่างหน่อยก็ได้ใหญ่ๆอยู่ครับ <laughs> บึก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 ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็จ่าศิวะกับน้องปันปันก็จะขอลาไปก่อนครับจะรีบกลับบ้านไปทำงานครับสายแล้ว <laughs> วันนี้ตื่นสายด้วยเพราะว่าเมื่อคืนฝนลินหมดคืนเลยอากาศดีดีครับไป ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับปันปัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ